สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาคีบตุ๊กตา ฟูฟูนั่นเองนะครับท่านผู้ชม
วันนี้เราก็มาอยู่ที่โรบินสันร้อยเอ็ดเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้น้องพีนะครับ ก็มาที่ตู้คีบตุ๊กตาเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราก็อยู่ที่ตู้คีบตุ๊กตานะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาหยอดนะครับ นี่
จะมา
วินนี่เดอะฟูนะครับผม
ไม่อาชีพนะ
โอ้น่ารักมากๆเลยนะครับ
อ่ะแม่กับพี่ก็จะคีบด้วย
อ่าน้องพีหยอดเลย
ไม่ได้ก็ไม่ได้
อ่าดูสิดูสิ เอาตัวไหนดี ของพีก็กำลังหยอดอยู่นะครับ อ้าว เล็งแล้วเล็งแล้วเอาตรงๆนะตรงๆนะ ดูสิเป็นตัวไหน ได้ไหม ตัวแรกโอ้โหไม่ได้
แม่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 
ไปอีกหนึ่งเหรียญอีกหนึ่งเหรียญนะเร็วเอาช่วยกันช่วยกันหน่อยคุณแม่เร็วเข้า
ไม่รู้ นี่มาตรงสิ
อ่าหยอดเลยครับหยอดเลยครับลูกหยอดเลย
หมูหรืออะไร
มันคือหมูเหรอ
ใช่
อ๋อนึกว่ากระต่าย
มันคือหมูเพราะว่าหมู มัน
มีสองแบบไง อ่าไปแล้ว
เอาแม่หมูหมูมันก็หัวไม่ใหญ่หรอแม่
เราจะเอาตัวไหนเอาตัวเล็กใช่ไหม
ไม่ได้ก็คือไม่ได้นะตอนนั้นดู
ก็ตรงอยู่นะใช้ได้อยู่นะอันนี้น่าจะคีบหัวหรือเปล่า ตอนนี้เราก็รอเวลานะครับผมอ้าว มาแล้ว มาแล้ว โอ้ ไม่ได้ ยังไม่สำเร็จนะครับ น้องพีจะหยอดต่อไหมครับ จะหยอดต่ออีกครั้งหนึ่งไหม
มันยาก
ฮะ มันยากใช่ไหม
ยากมาก ที่ยากมันต้องกะให้ได้อะมันกะไม่ได้เพราะว่ามันมีตัวอยู่แล้วบ้าง
ตอนนี้ก็ หยอดไหมเนี่ยหยอดต่อไหม ไม่หยอดเนาะ อ่าตอนนี้น้องพีก็ไม่ไม่ได้หยอดต่อแล้วนะครับผมนี่คือบรรยากาศ ที่เครื่องเล่นต่างๆนะครับผม อันนี้ก็มีเด็กๆมาเล่นเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับผม ว้าวนี่เป็นตุ๊กตาเป็ดนะครับ อันนี้เป็นตุ๊กตา ตัวอะไรเนี่ย มันสิงโต ได้แล้วพอได้แล้ว อ่าพี่ได้มายังอ่าหยอดเลย
แม่บอกว่าหมู
เอาตัวนี้ไหม
เอาอะไร
ใกล้เลยไหม
แต่มันอยู่หน้ากระจกเลยนะ
เอาใกล้ๆเลยไหมใช่
แต่หัวใหญ่ อะไร ม้า แต่ม้าก็จะติดหมูสิ
เอาตัวนี้นะตัวนี้ ขยับปีขยับปียังไม่ตรงเลย ไปดูให้หน่อย มันต้องมาทางนี้นะมาทางนี้นะ ทางนี้หน่อยนะ ได้ไหม ได้ไหมโอ้ยมันติดสายมันติดสาย สายมันเด้งลงมาพี่ สายสายมันดันลงมาน่ะ ไอ้อีกเหรียญนึงอีกเหรียญนึงแล้วเข้าหยอดเลยหยอดเลย พี่ก็ปรึกษาคุณแม่อยู่นะครับผม เอาตัวเดิมเลยไหมหรือจะตัวนี้เอาตัวนี้ไหม ให้เอาหมีภูไหม นี่เอาใกล้ๆเลยเลยเอาใกล้ๆเลยคีบหัวเลยคีบหัวเลย เอาตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ไม่ติด ปล่อยมาอยู่นะ ขยับมาอีกขยับมาอีกขยับมาทางนี้ขยับลงมาข้างล่าง อ้าวไม่ได้ <laughs> อ่าน้องพีครับ วันนี้พอเท่านี้ก่อนครับผมพี่
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe นะครับท่านผู้ชม
วันนี้เป็นวันแรกนะครับผมที่เราพลาดไม่ได้ตุ๊กตาเลยนะครับเพราะว่าหยอดไปแค่นิดหน่อยเองเดี๋ยวตอนนี้น้องพีก็หิวข้าวแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวก่อนนะครับผมพีบ๊ายบายเพื่อนก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย